ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับหัวข้อวันนี้ฝากเงินเผื่อเรียกพิเศษ 200,000 บาทนะครับกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 4 เดือน เทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.8% ต่อปีนะครับได้ดอกเบี้ยรวมแล้วกี่บาท คลิปนี้มีคำตอบกันครับบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยหักหน้าที่จ่ายด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ บัญชีเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับ ที่อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.8% ต่อปีนะครับเก็บเงินไว้ใช้จ่ายทั่วไปเพื่อความสะดวกคล่องตัวนะครับ มีเงินเก็บอุ่นใจพร้อมใช้ในยามฉุกเฉินจุดเด่นของเงินฝากเผื่อเรียก 4 เดือนนะครับฝากระยะสั้นเก็บเงินไว้ใช้จ่ายทั่วไปฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทนะครับคำนวณดอกเบี้ยแบบรายวันเลยแล้วก็ถอนเท่าใดก็ได้นะครับ เงื่อนไขการฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากต่อรายเมื่อฝากครบ 4 เดือนนะครับนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารจะโอนยอดเงินฝากและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งเอาไว้สมุด สามารถใช้สมุดฝากนะครับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 4 เดือนเล่มเดิมนะครับจากแคมเปญไหนก็ได้ขอให้เป็นแค่ 4 เดือนเนี่ยนะครับเอามาใช้ นะครับได้นะใช้ของเก่าได้นะครับมาฝากใหม่ การคิดอัตราดอกเบี้ยผลตอบแทนนะครับได้อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1.53% ต่อปีนะครับเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 1.8 ต่อปีระยะการฝากนะครับวันที่ 1 พฤษภาคมถึง 30 มิถุนายน 2567 นะครับตลอด 2 เดือนเลยนะ เงื่อนไขการถอนถอนครั้งละเท่าใดก็ได้นะครับถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ 4 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับเงินฝากประเภทเผือกเรียกณวันถอนในอัตราต่ำสุดนะครับภาษีหน้าที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรการลงรับดอกเบี้ยนะครับจะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากแจ้งเอาไว้นะครับคุณสมบัตินะครับบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทเอกสารการเปิดบัญชีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับก็สามารถเปิดบัญชีได้แล้วนั่นเองนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับเราต้องรู้วิธีการคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากกันก่อนนะครับว่ามีหลักการคำนวณอย่างไรนะครับมีแบบไหนเราจะได้คำนวณกันได้นะครับก่อนอื่นนะวิธีการคำนวณนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าเงินฝากเท่าไหร่แล้วก็อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับวิธีการคำนวณเงินฝากคูณอัตราดอกเบี้ยแล้วก็คูณวงเล็บจำนวนวันที่ฝาก หาร 365 วันนะครับก็เท่ากับอัตราดอกเบี้ยนั่นเองตัวอย่างนะครับฝากเงิน 20,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ย 0.5% นะครับแล้วก็ฝากจำนวน 1 ปีนะครับวิธีการ 20,000 คูณ 0.5% นะครับแล้วก็คูณวงเล็บนะ1 ปีนะครับเรามาดูว่าปีนี้เท่าไหร่นะครับ365 วันใช่ไหมนะครับก็หาร 365 วันก็เท่ากับ100 บาทนะครับดอกเบี้ยที่คุณจะได้รับคือ100 บาทนะครับนี่คืออัตราดอกเบี้ยที่คุณได้รับไปนั่นเองนะครับนี่คือวิธีการนะเพราะฉะนั้นเวลาเราปรับเปลี่ยนเนี่ยนะครับเราก็จะปรับตัวเงินฝากนะครับปรับอัตราดอกเบี้ยแล้วก็จำนวนวันเพราะบางทีเนี่ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยของแต่ละธนาคารเนี่ยในแต่ละช่วงไม่เหมือนกันอย่างเช่นอัตราดอกเบี้ยฝากประจำ9เดือน9เดือนเนี่ยมันกี่วันเราก็ต้องไปดูนะครับซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่ากี่วันนะครับเราก็ต้องทราบตารางนี้กันก่อนตารางนี้นะครับมันจะแตกต่างกันเล็กน้อยแค่เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์นะครับซึ่ง ทุก4ปีมันจะมี29วันนอกนั้นจะ28วันหมดนะครับนะทุก4ปีมันจะมี29วันวันหนึ่งนะครับเท่ากับ366วันนะครับแต่ ปีส่วนใหญ่จะเป็น365วันนะครับเนี่ยเราจะรู้จำนวนวันของแต่ละเดือนนะครับเนี่ยแล้วก็มาบวกกันนะครับสมมุติฝากตั้งแต่เดือนเมษา1เมษาแล้วก็ไปสิ้นธันวานะครับแล้วก็ดูว่า1เมษาเนี่ย ช่วงเดือนเมษาจำนวนวันเท่าไหร่นะครับถึงธันวาบวกกันเลยนะครับแล้วก็เอาไปเข้าสูตรนั่นเองนะ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนนะครับเงินต้น 200,000 ดอกเบี้ย 1.53% นะครับจำนวนวันที่ฝาก120วันดอกเบี้ยที่รับ 1,006 บาท3 สตางค์นั่นเองนะครับอัตราดอกเบี้ยไม่หักภาษีหน้าที่จ่ายก็รับไปเต็มๆเลยสำหรับบุคคลธรรมดาทั่วไปนะครับ สรุปเงินต้น 200,000 ดอกเบี้ย 1,006 บาท3 สตางค์นะครับเป็น 21,006 บาท3 สตางค์รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้กลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากได้ใหม่ในทุกๆวันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลย1เลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด1บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง1อุปกรณ์ต่อ1ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน mobile banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน mobile banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ